สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าค่ะ เก็บบรรยากาศพี่น้องจ้ามาต่อยมะพร้าว เก็บบรรยากาศมาต่อยมะพร้าวไปรับแขกพี่น้องจ้า ต่อยมะพร้าวไปรับแขกนะคะ ต่อยมะพร้าวไปรับแขกพี่น้องจ้าต่อยมะพร้าวไปรับแขก แขกจะมา กรมพัฒนาที่ดินสิออกมาพี่น้องจ้า กรมพัฒนาที่ดินจะออกมานะคะ จะเพิ่นสิออกมาเลืองหยังดอกพี่น้องจ้า จะเพิ่นสิออกมาเลืองอีหยังดอก ก็เลยอัน มาต่อยอันนี้ มาต่อยมะพร้าว ถ้ารับเพิ่น ได้แล้วมะพร้าว หกเจ็ดหน่วย จักสิแก่บ่แก่พี่น้องจ้า แก่หรือเปล่า อืม มะพร้าว ตัดมะพร้าวอ่อนไปให้เพิ่นกิน ตัดมะพร้าวอ่อนไปให้เพิ่นกิน เก็บบรรยากาศให้เบิ่งเลยพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศสวนคุณยายให้ดูเลย มะพร้าว ดกอยู่เด้ แต่ละต้นพี่น้องจ้า พาแต่ละต้นกระดกอยู่หัน กินตลอดมันต่ำเนาะ มันต่ำก็เลยเก็บกินตลอดพี่น้องจ้ามันก็เลยอัน แสงใดมันก็เลยเหลือหน่วยละอันสองอันสามอัน อันนี้สระเป็ดเล้าเป็ดทางนี่สิเป็นเล้าเป็ดพี่น้องจ้าพูนสระลูกแรก อันนั้นทางพูนสิเป็นสระลูกแรกบ่ค่อยได้ไปย่างดอกทางพูน ทางพูนสิเป็นมักซิดาเนาะ เป็นมักซิดาก็เป็นไม้ผลไม้ใหญ่ๆล่ะพี่น้องจ๋า ทุเรียนน้ำคุณยายก็เป็นละ ทุเรียนน้ำก็เป็นแล้วเป็นทุเรียนอันนะนะพี่น้องจ๋าทุเรียนเทศน่ะ เห็นสองสามหน่วยละ ให้มันใหญ่ก่อนสิพาไปเบิ่ง ให้มันใหญ่ก่อนจะพาไปดู นี่อันเก็บบรรยากาศอัน สระน้อยสระเป็ด อันนี้ก็เป็นเล้าเป็ด เป็ดตัวมันเจ็บขามันออกบ่ได้เนาะ มันเจ็บขามันออกไม่ได้ อันนี้สิเป็นเป็ดไข่เป็ดกาบพี่น้องจ๋าอันนี้เป็ดไข่ เราเป็ดไข่ นี่ อันนี้จะเป็นเป็ดเนื้ออันนี้เบิ่งพอพันธุ์บากใหญ่พี่น้องจ๋าในตัวสีดำนี่ พ่อพันธุ์มันนะคะ คุณตาเอาออกดูดุพี่น้องจ๋าเป็ด ช่วงไอ้สงกรานต์ช่วงอันปีใหม่เนาะ คุณตาเพิ่นเอาออก พอได้ขายอยู่ได้พี่น้องจ๋าเพราะว่า อยู่ทงอยู่หน้าก็พอขายอันพอเลี้ยงขายอยู่ แต่อยู่บ้านจะเลี้ยงบ่ได้มันไปเฮือนคนเนาะ ไปบ้านคนพูนมนิสาตัดอันมะพร้าวทางผู้พี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศอ้อมอ้อมขอบสระ ทางพี่ก็มีมะพร้าวเขายังบ่เป็น ยางอ้อมสระ อ้อมสระน้อยสระเป็ด ต้นยางอัน จะเอ เอาน้องบ่อมาเลี้ยงนำพี่น้องจ๋า เอาน้องบ่อมาเลี้ยงป่ามะนาว อยู่ทงหน้ามันบ่ค่อยมีอันนั้นเนาะ อยู่ทงหน้ามันบ่ค่อยมีหญ้าก็เลยเอามาไว้ป่ามะนาวซะก่อน คุณตากำลังเอาอัน เอาน้ำลงให้อันหญ้ามันเกิด เอา ห้างนกอันนี้ ไปล่ะ ไม่มีไข่ไม่มีลูกอันนี้ต้นลิ้นจี่เลยพี่น้องจ๋าปีนี้คือบ่เห็นเป็นดอก ปีที่แล้วดกกระดอ อันนี้ต้นลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ใหญ่ ต้นลิ้นจี่ใหญ่พี่น้องจ๋านี่สองต้นนี่ ปีที่แล้วเขาเป็นดกกระดอ ลิ้นจี่สีแดงๆใหญ่ๆสีส้มๆใหญ่ๆค่ะ เป็นดกดก อันนี้กระท้อนกระท้อนใหญ่พี่น้องจ๋าปุยฝ้ายปุยฝ้ายนี่เป็นปีแรกเนี่ย เป็นปีแรกเห็นหน่วยเดียว เห็นหนึ่งลูก ปุยฝ้ายพี่น้องจ๋า อันเด้นี่รุ่นใหม่นี่ นี่รุ่นสอง บ่ค่อยดกเนาะ เป็นจุ่มละหน่วย เป็นปีแรกมักตองต้นนี่พี่น้องจ๋า ตองต้นนี่เป็นปีแรก อันนี้เป็นลำไย พี่น้องจ๋า อันนี้เป็น อันขนุนใหญ่เลยพี่น้องจ๋านี่ขนุนย้อยใหญ่ ใหญ่สุด พิลึก อืม ทางนี้ก็จะเป็นป่า ป่ามังม่วงป่ามังคุดที่มนิสาพาเบิ่งหั่นละมังคุดก็ใหญ่ละพี่น้องจ๋า มังคุดเงาะสิอยู่ทางพีเนาะ มังคุดเงาะจะอยู่ทางนี้ เบิ่งมาปิด มาส้มจี๊ดแดงเต็มต้นนึงบ่มีไผกิน นี่ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า เลี้ยงปลากระสังมันเอาออกหมดพี่น้องจ๋าแยงมันขาด เลี้ยงปลากระชังแต่ปลาออกหมด มันขาดเนาะ มันขาดแยงขาดแยงผุ มันก็เลยออกหมด แยงขาดแยงผุมันก็เลยออก บรรยากาศยามมื้อเช้าบ่มีแดดหลายมื้อแล้วพี่น้องจ๋าแต่ค่ำมาพัดแดดได้สี่ห้าโมง สี่ห้าโมงมันสิแดดยามมื้อเช้ามันสิเป็นอากาศแบบนี้ละ อากาศยามมื้อเช้ามันจะเป็นแบบนี้ละ อันนี้ต้นมะม่วงกสอ ต้นมะม่วงกสอก็เป็นอยู่พี่น้องจ๋าหาบ่ดกปีนี้ พอได้กินอยู่ หาใหญ่แล้วได้มากมันเนาะบ่แม่นสิเข้าเกณฑ์แล้วบ่พู บ่แม่นสิเข้าเกณฑ์แล้วบ่ หมากใหญ่แล้วได้มะม่วงอันนี้หันใหญ่จักหน่อยมันก็แก่แล้วเนาะ มะม่วงกสอนี่นะ ใหญ่จักหน่อยมันก็แก่ละ พูนทงนา อากาศดียามมื้อเช้าพี่น้องจ๋า อากาศดียามมื้อเช้า ขอกควายอยู่พูน นี่ ขอโอ้ผู้ต้นเทิงๆผู้แห่งดกมะพร้าว ดกขนาด อันนี้ก็แม่พันธุ์แม่พันธุ์มีสองตัวพี่น้องจ๋า นี่อันนี้ก็แม่พันธุ์ตัวบักใหญ่งอนใหญ่ๆนี่ แม่พันธุ์เป็ดนะคะบ่แม่นแม่พอพันธุ์ บ่แม่นแม่พันธุ์พอพันธุ์ เป็ดใหญ่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ เก็บบรรยากาศมือละเล็กละน้อยพี่น้องจ้า คนสวนกับแบบนี้ละพี่น้องจ้าพุบๆโผล่ๆไปทางนั้นทางนี้ พูนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสระภาคภาคทางผู้ เธอนาก่อน สระสระลูกเหล็กโครงการลูกเหล็กให้อยู่ทางผู้ เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะสิไปเตรียมปอกมะพร้าวให้เพิ่นพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง บางที่ก็บอกเก็บเบิ่งซะก่อน ดูซะก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ